วันนี้ต้อนรับเข้าสู่รายการ ishoupedia ของประเทศไทย วันนี้อยู่กับออม IBA ปีหนึ่ง
และบอส ISAE ปีหนึ่งนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรานะครับ คุณเมโลนะครับ
เมโล ISA ปีหนึ่งครับ
วันนี้ก็จะมาสอนศัพท์ภาษาจีนนะคะ ในหมวดการออกกำลังกาย มาเริ่มที่คำแรกกันเลยนะคะคำว่ายื่นตง
ยุนตง อ่ะคุณ
ยื่นต่ง
ยื่นตง
ตง
แปลว่าอะไรเหรอครับ
แปลว่าการออกกำลังกาย
กำลังกาย อย่างคุณเมโลเนี่ยออกกำลังกายบ่อยคำศัพท์นี้ต้องเก็บไว้ใช้ได้เหมือนกันนะครับเนี่ย
อืม ผมครับ
คำต่อไปคำว่าออกกำลังกาย จั่วยื่นตง
จั่วยุนตง
จัวยุนต่ง
ใส่คำว่าจั่วไปคำหน้าไปข้างหน้ายื่นตงนะคะ จะแปลว่าการออกกำลังกาย
อืม
คำต่อไปเผาปู้
เผาปู้
เผาปู้
เผาปู้แปลว่าวิ่ง
การวิ่งกับวิ่งใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ค่ะแปลว่าวิ่งแต่ถ้าเป็นวิ่งเหยาะๆหรือจ็อกกิ้งเราใช้คำว่าม่านเผา
อืม
ม่านเผา
น้ำเผา
ม่านที่แปลว่าช้าๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
อ่า
ม่านเผา
โอเค
คำต่อไปวิ่งช้ามาก เผาเหินม่าน
เผาเหินม่าน
เผาเผันมาก
แปลว่า
แปลว่าวิ่งช้ามาก
วิ่งช้าๆถึงตอนนี้นี่คือคุณเมโลนี่คือจำได้ถึงตรงไหนบ้างแล้วครับตอนนี้เนี่ย
โอเค จำได้แต่ม่านนะครับ
ๆต่อไปนะคะกำลังว่ายน้ำเราใช้คำว่าโยโย่
โยยง
เหี่ยวยงโอเค
โยโย่
อีกครั้งครับคุณเมโล
เหี่ยวยงครับ
อ๋อ
โย
แปลว่า
อืม ว่ายน้ำ
อ่า โอเคครับ
ส่วนคำว่าการว่ายเป็นคำว่าโย
โหย
เหี่ยว
โย
โหยนี่คือการว่ายในคือแบบว่ายน้ำหรือว่ายคนว่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ว่ายน้ำ
อ๋อ
เป็นคำ เป็นคำหน้าของคำว่าโยโยโยแปลว่าการว่ายน้ำก็เข้าสู่ช่วงเล่นเกมกันนะคะ
อ๋อ ครับ โอเค
จะพูดภาษาไทยคุณเบลโลพูดภาษาจีน
ภาษาจีน เย้
โอเคโอเคโอเค
วิ่งช้าวิ่งช้าช้า
อ่า
เป็นจ็อกกิ้ง
หมานเผา
<laughs> ไม่ไม่ใช่ครับคำว่าม่านแปลว่าเผ่าแปลว่าวิ่งใช่ไหมครับ
ครับเป่าแปลว่าวิ่ง
แล้วเหินม่านแปลว่า
วิ่งเหินแปลว่ามาก
อ่า
มากวิ่งวิ่งเร็ว
แปลว่า ไม่ใช่ครับเหินแปลว่ามากม่านแปลว่าช้ารวมกันกันเป็นเผ่าเหินม่านแปลว่า
เออ วิ่งช้ามาก
ใช่ครับถูกต้อง
ไม่ใช
โอเคโอเคโอเค
ครับอืม่เก่งจริงเลยนะครับผู้ชายคนเนี้ย
คำว่าการออกกำลังกาย
เออ
การออกกำลังกาย
เผาปะ
ไม่ใช่ครับเผ่านี่คือการวิ่งครับ
ยุ่น อยู่ย่ง
ไม่ใช่
อันนั้นว่ายน้
ยุนตงแปลว่าการออกกำลังกายครับเราใช้ต้องมีคำนำหน้าที่แปลว่าการนำลงกันแบบเป็นจุดจุดยุนตงแปลว่าการออกกำลังกายครับ
เอ้ย โอ้ อ่าโอเคโอเคครับ
แล้วคำนำหน้าคำว่าอะไรครับ
ำแล้ว
ยุ่นครับ
ไม่ครับไม่ใช่ครับ
เอา
จัวยุนตงครับ
ตัวยืนตรงแปลว่าออก
ไม่รู้
จัวยุนตงว่าการออกกำลังกายครับ
กำลังกาย
โอเคครับ
แล้วก็คำว่า ว่ายน้ำ
การไหว้
ยุ่นตง
ไม่ใช่
ไม่ใช่อันนั้นการออกกำลังกาย
อันนั้นมันการออกกำลังกาย
เอ้ย อ่า
อ่ะโยโย่แปลว่า
ว่ายน้ำ
ใช่
และการไหว้
จั่วโหยหยง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอ้า
ตัวหน้า
ตัวหน้าโยโยโย่ครับเอาโชว์ตัวด้านหน้าคำว่า
ตัวหน้า
อ่าโหย
ครับ
เดี๋ยว
แปลว่าการไหว้
เพราะว่าการว่าย
การว่าย
อ่า
โอเค โอเคโอเค
อืมโอเคคุณเมโลนี่
คุณเมลจำคำว่าอะไรได้บ้างคะ
repeat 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 again หน่อยครับ คำแรกออกแบบวิ่งช้ามาก
วิ่งช้ามาก
เหินม่านเจ้า
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอาเราต้องเอาประธานเราต้องเอา verb ขึ้นก่อนคือเผาครับเผาแปลว่าวิ่ง
อ่า โอเคเผาเหินม่าน
อ่าถูกต้อง
เผาเหมือนมาก
อืมโอเค
ครับ
ใช่
โอเค
แล้วคำว่าวิ่งจ็อกกิ้ง
วิ่งจ็อกกิ้ง
วิ่งจ็อกกิ้งโหย
ไม่ใช่ครับอันนั้นการว่าย
ไม่ใช่อันนั้นว่ายน้ำ
การว่ายน้ำ
อันนี้คือคำใหม่ครับเราก็วิ่งจ็อกกิ้งครับเผาไม่ใช่เผาอะไร
เผาอยู่ย่ง
ไม่ใช่ เผาปู้ครับการวิ่ง
อ๋อโอเค
แต่ถ้าเกิดจะเป็นการเดินนี่คือสั้นปู้ใช่ไหมครับอันนี้ผมไม่ชัวร์
สั้นปูแปลว่าเดินเล่น
อ๋อเดินเล่น
ใช่แต่วิ่งจ็อกกิ้งคือม่านเผา
อืม
ม่านเผา อ๋อ
มีคำอะไรอีก
อย่างคุณเมโลตอนนี้นี่คือแบบว่าเห็นแบบตอนเย็นชอบไปออกกำลังกายอย่างนี้คือจะวิ่งแบบยังไงครับ จะแบบเดินเล่นหรือว่าเป็นการวิ่งครับต้องใช้คำว่า
เป่าครับเป่า
ไม่เผาเผา
เผาเผาเผา
เผา
เผา
อืม
เผาปู้ครับ
เผาปู
เผาปู้
เผาปูโอเค
แล้วก็วิ่งออกกำลังกายครับ ครับ
แล้วส่วนใหญ่คุณบอสวิ่งแบบไหนคะ
ก็คงเป็นเผาปู้กับซ่านปู้อะครับเพราะว่าเราก็แบบเดินผสมผสมกันก็เดินชิวๆแบบไปเรื่อยๆอะครับ
อืม
ก็
แล้ว อ่ะลองนะครับ
พูดเลย
ก็วันนี้ก็คือคงจะหมดเวลาของเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ของรายการนี้นะครับแล้วก็เจอกันครั้งหน้านะครับบ๊ายบาย
นะครับ